สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ แนะนำวิธีการใช้ หูฟังบลูทูธใช้เป็นไมโครโฟนในการอัดคลิปทำวิดีโอ Vlog หรือเดินถ่ายทำกิจกรรมสารคดีต่างๆนะครับ ถ้าคุณไม่เน้น คุณภาพเสียงมากเกินเกินไป มันสะดวกมาก ไม่ต้องมีสาย วุ่นวายนะครับ คุณมีอิสระมากขึ้น สององค์ประกอบครับ หนึ่ง โหลดแอป Cinema ไฟว์ Lite และ หูฟังบลูทูธราคาตอนนี้นะครับ คุณภาพที่พอใช้ได้ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ว่าช่วงเปิดตัวใหม่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผมจำได้ หาซื้อง่ายครับใน Shopee หรือ Lazada ช่วงท้ายคลิปผมจะแนะนำการตั้งค่าการใช้งานการโหลดแอป
ปัญหาโหลดแอป Cinema ไฟว์ Lite คือหาไม่เจอ โหลดติดตั้งแล้วไม่มีลูกเล่น การเชื่อมโยงกับบลูทูธ เพราะมันเป็นแอปเลียนแบบ ผมจะฝากลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อคุณผู้ชมโหลดติดตั้งเสร็จแล้ว กดตั้งค่า ในแอป Cinema ไฟว์ Lite แล้วเลือกหมวดของเสียง ตั้งค่าเสียง เลือก Audio Source ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนไมค์ให้กลายเป็นบลูทูธไมค์ แค่นี้ครับคุณผู้ชมจบข่าวเลยแล้วอย่าลืมเชื่อมโยงบลูทูธขึ้นอยู่กับคุณภาพของ เครื่องมือของคุณ การรับสัญญาณคุณภาพเสียงต่างๆ ราคา สองร้อยถึงห้าร้อย ก็แค่พอใช้ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ราคาเกิน หนึ่งพัน คุณภาพเสียงจะดีมากกว่า กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมผมเดานะว่าการเชื่อมโยงสัญญาณบลูทูธเทคโนโลยีปัจจุบันไม่ต่างกันมากราคาถูก หรือราคาแพงก็พอๆกัน ถ้าคุณไม่เน้นไม่ได้เน้นคุณภาพเสียงมากจนเกินไป ก็ใช้งานเชื่อมโยงไมค์แบบไมค์ผ่านบลูทูธ สะดวกรวดเร็วมากๆนะครับ ส่วนแอปอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าการตั้งค่าเสียงให้เชื่อมโยงกับไมค์บลูทูธจะทำได้ง่ายดายเช่นเดียวกับแอปนี้หรือไม่ก็ลองค้นหากันเอาเองนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะใช้แอปอะไร ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อความสะดวก ในการทำวิดีโอ ลงมือทำทันทีครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเน้นคุณภาพมากมายครับ เคล็ดลับในการทำ ยูทูบ คือลงคลิปบ่อยทำช่องให้สดใหม่เสมอ คุณจะได้รับเปิดการมองเห็นจาก ยูทูบ นะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ